ว้า มามิดมามีแต่น้อมื้อนี้เนาะ สวัสดีพี่น้อง นะครับมามิดมามี
แม่สูงเพียงฟ้า
โอ้ยเนาะ หากินคอคนเลย
สูงบ่
สูงคัก สูงจนเสียวหมดแล้ว มันเพียงสูงเพียงฟ้า เอาพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องมาท่านละมาเมืองเจ้าคนอยู่บ้านนี่ ตายตายตาย
บ่ตายดอก
พี่น้องไปใช้แน่นอน
ไก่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  ไก่
พี่น้องไปใช้แน่นอนอ้าวหวัดดีครับหวัดดี
ไก่กี้ เราให้พูดถึงมวนเนาะ
ไกสอน
ไก่กี้
ฮะ
เพลงของหนูไก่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 อยู่
หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีพี่น้องครับหวัดดีหวัดดีครับมาแล้วมาแล้วมาพอกันอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้ขึ้นเช้าก็ขึ้นเที่ยงบ่ได้ขึ้นเที่ยงก็ขึ้นบ่ายบ่ได้ขึ้นบ่ายก็ขึ้นแลง บ่ได้ขึ้นแลงก็ขึ้นมื้ออื่นเช้า
ก็เลยคือแรกขึ้นโพ้นนะครับ
ชัยนรงค์จุกรูว่าซั่นครับหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีพี่น้องครับ หวัดดีพี่น้องหลายๆคนทั้ง5ท่าน <laughs> เอาครับกดไลค์กดแชร์ไปครับอุตสาห ลำลองแม่กดให้แล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ อย่างสูงยิ่งครับขอบคุณหลาย ครับดันไปใส่เนาะ พยาบาลซ่องไฟไปใส่ว่าขึ้นนั่นสวัสดแท้ คุณนอนหน้าใส่แนวพยาบาลไหม
คนนั้น
บ่ท่านละเป็นกำนันเอิ้นคนมาบ่ท่านละฮอดร้อยหมู่บ้านนี่ สูงสุดได้89หมู่บ้านนี่
เปิดมาใหม่
สีแหบครับไปใส่มาหมู่บ้านมาสั่นโอ้หมู่บ้านออกไปทางนอกครับผม หมู่บ้านไปทางนอกไปธุระ ก็อีพ่ออีแม่ครับ ครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง
สีแหบยุ่งกัดบ่
คือว่าสั่น
ยุ่งไล่ยุ่งเล่ายุ่งไทยกับยุ่งเล่าแตกต่างกัน
เอาเราอยู่ลาวติ
บ่ตีกันเนี่ย ตีกันมากครับตีกันยุ่งไทยกับยุ่งเล่าแตกต่างกัน
โอ้ธุระอีกแล้วแม่นครับธุระหลายหลาย ธุระและธุรัง
บ่มีธุระ
แต่โทรหาพ่อหาอยาก <laughs> เอาครับกดไลค์กดแชร์ครับแชร์ออกไปครับแชร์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 ออกไปครับพี่น้องครับแชร์ออกไป
บ่มีธุระแต่โทรหาเมื่อว่าคิดฮอด แลกเหรียญมาย้อน
คุณสบายขึ้นอีกแล้วบ่ช่องคุณสบายขึ้นอีกแล้วบ่
แม่นตู้โทรศัพท์ริมทาง
สวัสดีครับลาแซ็คกี้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณจุธามาศ มาแล้วครับพระเอก
คุณน่าหักฝาก
ซักแจ็ค
พี่น้องตาผมเป็นไล่ๆจังใดดอกพี่น้องเอ้ย
ตาเป็นผัวของยาย
ตาเป็นไล่ๆเป็นมะม่วงมันเฒ่าแล้วบ่
ใกล้แล้วบ้านข่อยกันตาไล่ตามั่วนี่ตายเด้แต่ก็
หมด คุณนี้ก็เดี๋ยวคุณสิยานกูตาย
ไปใช้บัตรนี่
เพื่อน
ร้านค้าบ่ น้องมันย้อนแสงบ่ครับย้อนแสงบ่ มันย้อนแสงจักหน่อยบ่ ผมคือเป็นไล่ๆตา นะครับพี่น้องพูดคุยกันหาแนวเล่นแนวหัวตัวพี่น้อง หาแนวเล่นแนวหัวแนวม่วนแนวซืน มาครับมามามา มาได้ครับพี่น้อง ไล่กดแชร์ออกไปครับไล่กดแชร์ออกไป ผู้ใหญ่บ้านช่องนี้ไปไสนอ ผู้ใหญ่บ้านไปไสนอผู้ใหญ่บ้านไปไสนอ มาครับพี่น้องมา มาพูดจาพูดคุยกันครับพี่น้อง มาเว้ากัน มาพี่น้องมา พี่น้องเปิดค้างไว้แล้วก็เฮ็ดงานสิพี่น้องคือบ่คอมเมนต์บ่ แม่นบ่ เปิดค้างไว้แล้วก็ เฮ็ดงานติบ่คือบ่ได้คอมเมนต์ บรรยากาศร้อนอบอ้าวแดดออกเปรี้ยงเปรี้ยงพี่น้องครับแดดออกหลายคักขนาดเลยออกซุมื้อโลด บ่มีว่าสิบ่เลย ตั้งแต่หลังมื้อไลฟ์สดมานี่โอ้ยแดด แดดคักแดดแน่ ครับพี่น้องโอ้ย78 87 78 9แล้วบัดนี้9แล้วก็ลดลงมา โอ้10แล้ว เอาครับพี่น้องครับมาครับมาพูดคุยกันครับ มาเด้อพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ออกไปครับ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วพี่น้องกินข้าวไปนอทางพุ่นนอ กินข้าวหรือยัง ทางนี้ข้าวเช้าข้าวแลงข้าวเที่ยงบ่ทันกินอยู่ ข้าวเช้าก็บ่ทันกินข้าวเที่ยงก็บ่ทันกิน มาครับพี่น้องมามามา โอ้ไล่สามคนเลยตำกัน มีผู้ใดไล่แหน่น้อครับ ผู้ใดไล่แหน่ สมัยบ่สมัยแล้วก็ผู้ใดอีก ผู้ใดไล่แหน่น้อพี่น้อง มันเป็นตาบ่ส่วงแท้ <laughs> ง่วงนอนบ่แซ็กกี้บ่ครับตามันเป็นจั่งซี้ กบเขียว กบเขียวแซกโอ้ไม่ใช่กบกันไล่บ่ครับ ไม่ใช่กบกันไล่บ่ ไม่ใช่กบกันไล่โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านไปไสน้อผู้ใหญ่บ้านนี่น้อ นอนนานี่ไปไส มาครับมาครับมาพี่น้องครับ แบ่งกันมึงพี่น้อง เต้นไปเต้นมาเอาคือกบนี่พี่น้อง ผู้นั้นก็ไปเมืองผู้นี้ก็มานี่ผู้นั้นก็ไปหัน รุ่นพี่น้องซื้อโทรศัพท์จัก2-3เคียงเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดไล่ขึ้นเปิดถึง3เคียงเลยพี่น้อง เมืองเลยบาดนี้ ผู้ใดไล่ขึ้น เปิดไว้เลยไล่คอมเมนต์เอาบาดนี้พี่น้อง มาครับพี่น้องมา บ่โดนดอกพี่น้องไล่จัก30นาทีก็สิลงดอกพี่น้อง พอได้มาเว้ามันจังบ่เหงาตัวพี่น้อง อ้าวมาแล้วคุณแม่นฤมลครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คือว่าแซ่ซ่าแท้มื้อนี้ว่าซั่น มื้อนี้ช้าไปนิดหน่อยแม่มื้อนี้ช้าไปนิด เพราะว่า ตื่นมายามมื้อเช้าอั่น เฮ็ดกุกกุกกวนๆอยู่รอดนี่ล่ะ เฮ็ดกุกกุกกวนๆอยู่เลยบ่ได้ไล่เห็นซุมนางเอกเมเพิ่นก็ไล่ ซุมสมัยเพิ่นก็ไล่แม่ยายกบก็ไล่บ่มื้อเช้านี้ก็เลยว่าบ่ไล่ ก็ว่าสิท่าไล่ตอนเที่ยงเอา มาเด้อมาเด้อช่องสมัยว่าซั่นโอ้ สมัยก็ไล่เนาะ นี่แม่ยายกบสมัยแล้วก็ช่องผมบ่สามช่องบ่ มาครับพี่น้องเอา ไปคุยกัน หาเลี้ยงเล่าพี่น้องแนะนำมาให้เรียนจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใด เรียนแบบใดแหน่ ช่องเมโอ้นางเอกเมก็ไลฟ์บ่ครับ บ่ทันลงติ เอาครับแบ่งกันเบิ่งพี่น้อง คุณพี่สีแหบ สีแหบสีแหบ มาครับมาพี่น้องครับ กินข้าวกินน้ำไปเนาะกินแล้วบ่ทันกินแม่แต่ ข้าวเช้าก็บ่ทันกิน ข้าวเที่ยงก็บ่ทันกินครับแม่กินไป แม่กินไปทางพุ่น ทางนี้บ่ทันละข้าวตกท้องพอค่ำอยู่ กินแต่น้ำมื้อเช้านี่ กินแต่น้ำแต่มื้อเช้านี่ ข้าวเช้าก็บ่ทันกินข้าวเที่ยงก็บ่ทันกินย้านมันเซยใส่แลงเที่ยเดียวอยู่แม่เอ้ย บวชได้ยังวะ กินข้าว เที่ยละคาบปานพระเอาโลด ไปบวชได้อยู่ดอก กินแล้วครับครับผมแม่ บางกรวยกำลังฝนตกโอ้ฝนตก ตก เอามันไปตกทางพุ่นละแม่อย่าให้มันมาทางพี่ เมื่อไลฟ์สดมันสิ ปัญหาอีกเกิดปัญหาอีก คันไลฟ์สดน่ะตกโลดคันมื้อใดบ่ไลฟ์นั่นโอ้ยดาวออกเต็มฟ้าเทิงดาวเทิงแดดยามเย็นยามเย็นนี่มันแดดยามมื้อแลงมันดาวเต็มฟ้าอยู่ ดินแห้งโคโลละแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้ ฝนบ่ตกพอหยุดเลยบ่มีรินแต่ว่ามื้อวานน่ะว่าลมอยู่มื้อวานนี่ มื้อวานน่ะว่ามีลม แต่บ่ตก บัดถ้าเบิ่งเด้อมื้อไลฟ์สดบัดนี้ คันมื้อไลฟ์สดบ่จากจนมาโลดฝน ครับ แม่เขามากดให้แซ็คกี้ก่อนจะไปทำธุระครับผมขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับหวัดดีสุขุสุคนครับ ขอบคุณมากๆครับแม่ ไปเอิ้นคนมาแม่พี่น้อง <laughs> เจ้าอยู่คนเดียวบ่แอดดี้ท่านมาบ่บ่แม่นครับไอ้แอดบ่ทันมาครับ ไอ้แอดยังบ่ทันมาน่าจะฮอดมื้อแลงน่าจะมามื้อแลงนี่ล่ะ น่าจะฮอดมื้อแลงมามื้อแลงนี่ล่ะ เอาไล่ไปเรื่อยๆสิพยายามไล่คุมื้อคุมื้อจั่งซี้ล่ะ สามมื้อแล้วเด้คุณแม่ได้ไล่สามมื้อแล้วเด้ สามมื้อต่อกันแหละแต่ว่าขึ้นคนละเวลา แซ็คกี้น้ำหวานบู๊ยคุณพี่สีแหบนะ จับมือจักบาทเลย <laughs> ลองว่ากันไป แซ็คกี้น้ำหวานโอ้เข้ากันปานหยังเนาะ มินตราครับสวัสดีครับสวัสดีเด้อครับเด้อแซ็คกี้พี่โอนเงินให้น้องศักดิ์ซื้อเนื้อมาให้บักหลากับพ่ออ้วน พ่อหัด กิน เราจัดให้ไปหลาว่าซั่น แต่หึงครับ แต่ตอนใดน้อคุณพี่มินตา แต่ตอนใดน้อนี่น้อ ขอบคุณสำหรับค่าเนื้อเด้อครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ โอนให้เลาแต่หึงให้เลาไปซื้อแต่หึงครับ เพราะว่า มื้อใดเพราะว่ามื้อนี้บ่ทันได้เห็นว่าจั่งใดอยู่เดะ มื้อนี้ก็บ่ทันได้เห็นว่าจั่งใดมื้อนี้ก็มิดซีรีอยู่ เลาก็ขี่รถออกไปทางนอกว่าหั้นครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับเอาพี่น้องครับ ผู้ใดอยู่ไสก็ไปแบ่งปันสรรเครื่องกันมาพี่น้อง แบ่งกันเอาแบ่งกันเอาพี่น้อง แบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันเบิ่งพี่น้องหลายๆจั่งบ่เหงา ขอความช่วยเหลือช่วยความช่วยเหลือมาครับมา แม่ยังกินข้าวลูกทันกินครับแม่บ่ทันกินเด้อครับ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงบ่ทันกินอยู่ บ่ทันได้กินพอคำเลยข้าวบ่ทันตกท้องพอคำ ข้าวบ่ทันตกท้องพอคำเลย แต่มื้อเช้านี่ โอ้ยพี่น้องมีคนโทรมาเดี๋ยวเด้อขออนุญาตลงเดี๋ยวสิขึ้นใหม่เด้อพี่น้องครับ ธุระเร่งด่วนเลยเด้อนี่บัดนี้ อีแม่โทรมาครับเดี๋ยวขึ้นใหม่พี่น้องสักครู่สักครู่ครับ